ลูกค้า บุกถึงรังบิ๊กสระแก้ว
<laughs> จบไหมอ่ะดูจะจบไหม
นะ จบไหมอ่ะ ถ้าไม่จบเราเดินไปจบแน่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนกันครับผม มาจากสุรินทร์
นาน
อ๋อเคยไปส่งแล้วคันหนึ่ง
นี่แสดงว่าติดใจ
ติดใจ มาซื้อคันที่สอง ถูกใจไหมครับถูกใจไหมฮะ
ถูกใจอยู่แต่ว่าขอลดหน่อยได้ไหม
นานนานน่าเอาสดหรือเอาผ่อน
ลดหน่อยไม่ค่อยอยากลดได้ลดเยอะได้ไหมล่ะ
เออลดหน่อยเขาลดไม่เป็นคนนี้เขามีแต่รถเยอะ
เฮ้ย เราอยู่นี่แหละเราเกษียณที่นี่แต่น้องสาวเขามาจากสุรินทร์เขาจะเอารถ
ครับ ครับผม ได้ไม่มีปัญหาถูกใจแล้วไหมครับคันนี้ อ๋อถูกใจอยู่
ๆนี่ <laughs> ซื้อเงินสดเลย
ซื้อเงินสด
คันที่สอง
คันที่สองนะ
เอาดูให้ชอบก่อน หรือว่าชอบแล้ว
ดูแล้วล่ะ
ดูชอบแล้วใช่ไหม
ชอบแล้ว
แล้วคุยกับผู้จัดการพียัง
เพิ่งกำลังพ่อกำลังโทรหา
ยังเพิ่งมาดู
อ๋อ
ตัวแล้วก็เลยจะเรียกน้อง
ได้แล้วสั่งข้าวสั่งปลาให้แม่ให้พ่อเขายัง
คุณแม่บอกกินมาแล้ว
ทานมาแล้วครับแม่เอากลับบ้านได้นะ
ฟรีเสียบิ๊กเลี้ยงฟรีเดี๋ยวมาไม่ถึงนะ
เอาไหม ใช่ใช่ ไม่ซื้อไม่ว่ากันขออย่างเดียวให้อิ่มท้องก่อน
อิ่มหนำสำราญ
นะรถปีอะไรเพิ่งมาใช่ไหมยังไม่ได้บิวใช่ไหม
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเลยแม่เดี๋ยวพวกเบาะพวกอะไรเดี๋ยวเรารื้อซักทำให้ใหม่ นะไม่ต้องห่วงตรงนี้
รถเพิ่งมาจอดเลย
นะ
ล้างก็ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้างเลยรถเพิ่งมาเพราะว่าช่วงนี้รถเข้าเยอะแล้วก็ทำกันไม่ค่อยทันแต่ถ้าเกิดแม่เอาเดี๋ยวผมดูแลให้ครับ
แต่ดีแล้วแหละมาแบบเห็นแบบไม่ต้องล้างจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ย้อมแมวเยอะ
ใช่ใช่ ไม่มีเลย
<laughs> อ๋อโอเค
มึงนี่ก็
ลูกค้ามาไกลตั้งใจมา
ครับ
มาหาพี่หรอกพี่รู้ไหมทำไมจะไม่รู้อยู่ข้างบ้านนี่วะ
นี่รู้จักไหมว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหม
น่า
โตเป็นตำรวจที่นี่เกษียณแล้ว
ครับ
มาช่วยแม่แนะนำค่ะ
ได้เดี๋ยวผมเรียกผู้จัดการมาเลยลดได้เท่าไหร่เดี๋ยวลดให้แม่ เสียตังค์แน่นอน
เป็นไง
เสียตังค์แน่นอนแม่ไม่ต้องห่วง ถ้าไม่เสียไม่ให้ออกจากเต็นท์นะหยอกหยอกแม่เล่นหยอกแม่เล่น
นี่อะไรเจ้าของเขา
นะครับ โอเคเดี๋ยวแม่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาเมื่อกี้เรียกแล้วใช่ป่ะโอเคโอเคนะก็เดี๋ยวรอให้แม่ตัดสินใจก่อนแต่ถูกใจรถแล้วเดี๋ยวดูเรื่องราคาฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ